สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม CUTJUNG ในช่อง CUTJUNG ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เส้นเจริญกรุงครับ วันนี้จะมาถ่าย พรีเวดดิ้งด้วยฟิล์ม อย่างที่ทุกคนทราบตอนนี้นะว่า ฟิล์มแม่งแพงโคตรแพงเลย อย่างเนี้ย สี่ร้อย หกร้อย หกร้อย หกร้อยเงี้ยโอ้โหสองพันกว่าบาท แต่ผมมีตัวช่วยครับ วัยรุ่น Y ทู เค ครับ กล้องดิจิตอลรุ่นเก่า ผมไปเจอมาในราคา ห้าร้อย บาท ผมเห็นลิซ่าใช้เหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้ราคานั้นจะขึ้นแล้วนะ เพราะว่าคนเริ่มกลับมาฮิตแล้ว
คุณรู้จัก Y ทู เค ไหม
Y ทู เค ไง วัยรุ่น Y ทู เค
คืออะไรอ่ะ
ก็น่าจะเป็น year thousand ไม่รู้ว่ะ ผมรู้แค่ รู้แค่ว่าตอนนี้เขากำลังฮิตว่าวัยรุ่น Y ทู เค คือด้วยกล้องตัวนี้ครับ มันเป็นกล้องดิจิตอลรุ่นแรกๆเนอะที่แบบว่าออกมาที่ให้ feel เหมือนถ่ายฟิล์ม เพราะว่าเราก็ด้วยคุณภาพไฟล์มันอาจจะแบบไม่ได้แบบถึง ยี่สิบ ล้านเหมือนกล้องดิจิตอลสมัยนี้เนาะ เออ แล้วก็หน้าตามันก็ดูน่ารักดี กล้องตัวนี้ก็ชื่อรุ่น Nikon นะครับ Coolpix พี ห้าสิบ วัสดุมันก็จะเป็น พลาสติกเนาะ อืม ก็สมราคาเป็นกล้องดิจิตอลแบบ compact เล็กๆเนาะ อย่างที่ที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อตอนนั้นเป็นกล้อง Ricoh เนอะ Ricoh มันก็เป็น compact เหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นเป็น compact สมัยใหม่ แต่เนี้ยเป็นเขาเรียกว่าปรมาจารย์เลย เป็นแบบ
แบตแบตมันหายากหรือเปล่า
โห ผมบอกเลยตัวนี้นี่โชคดีมาก เป็นแบบแบตคือใช้ถ่าน เอ เอ อ่ะ คือแบบมันหาซื้อถ่านได้ทั่วไปอ่ะ นี่ครับ ใส่ A แต่ก็ลังถ่านก็จะเก่าหน่อยนะ <laughs> ตามสภาพอายุ เออ อืม อันนี้ก็ เอส ดี card ไง ผมใช้คลาสใหม่เลยก็ อ่านเร็ว ก็เราไปดูกันครับ ระหว่างกล้องฟิล์ม Contax จี ทู กับ Nikon Coolpix ภาพจะเป็นแบบไหน นัดสามโมงมาสี่โมง อันนี้โอ๊ตครับ อันนี้เฟิร์น
อ้าวสามโมงเองนี่วะ
โอเค ไป เอางี้นะ เดี๋ยวละลายพฤติกรรมก่อน เออหนึ่งสองครับ เออ เราเริ่มไปก่อนนะหนึ่งสอง แล้วเดี๋ยวเป่าหน้าร้านเลย ยืนหน้าร้านนี่ ยืนตรงป้าย ป้าเขาจะไปพอดี เดี๋ยวเราคุมร้านให้ป้าเขาหน่อย
เอาเลยเต็มที่
<laughs> ตรงนี้ด้วยน้อง ตรงนี้
น้องผู้หญิงน่ารัก
เออมุมนี้แหละดี เออดีแย่งแย่งกันอย่างนี้ดีเลย ค้างไว้นะท่านี้เลยท่านี้เลยท่านี้เลย ยังไม่เอาเวลนะค้างไว้เออดีมองหน้ากัน มองหน้ากันเหลี่ยมมองกัน โอเคไป ที่นี่สามรูปแล้วเปลืองมาครับ อ่าโอเคซื้อไอติมหน่อยครับ แล้วถือไอติมไว้ถือไอติมไว้ให้พี่ ใช่โอเคโอเคเออเออตักหากันมองเออ เออ เออเออตัวนี้บุกไป ขยี้หน่อยโอ๊ตขยี้หน่อย เออเออเอาหน้าใกล้ๆไปเอาเฟิร์นหน้าใกล้ๆไป จุ๊บไปเลยอะ คือข้อเสียของมันคือเราต้องใจเย็น ถ้า ถ้าเราอยากถ่ายเร็วผมว่ากล้องรุ่นนี้ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ คือฟิล์มก็ถ่ายเร็วได้แต่ว่าเปลืองตังค์ นี่คือแบบกดไปสิบรูปแล้วไม่ถึงสิบนาทีเลย เดี๋ยวเฟิร์นหันมองกล้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เฟิร์นเหรอ มองหน้ากันมองหน้ากันมองหน้ากัน หนึ่งสอง ทีนึงนะหนึ่งสองสาม เป็นซีนอารมณ์นึกออกไหมเดินเข้าไปแล้วก็นั่งคุยกันไป คือสาเหตุที่ไม่อยากให้มองกล้องเพราะว่าอยากเป็นบุคคลที่สามแบบ ที่มองออกไปมากกว่า ไงคำพูดผมเท่ปะผมจำพี่สานิตมา เฟิร์นบิดตัวไหมอ่าเราไขว่ห้างให้พี่หน่อย ถูกต้องดีพร้อมนะหนึ่งสอง สวย มองไหล่ซ้ายตัวเอง ยิ้มให้กับไหล่ซ้าย จริงๆตอนนี้มีแสงอยากลงไปที่โป๊งมากเลยน้ำสะท้อนสวยมาก อ่าจับมือกันไว้จับมือกันไว้ หมุนตัวหมุนตัวหมุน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 เออมองกันเออดี ตั้งไว้นะท่านี้เลยท่านี้เลยมองหน้ากันมองหน้ากัน คุมหน้าไปเลยโอ๊ตแล้วมองไหม เออปล่อยปล่อย ค้างไว้ค้างไว้แสงสวย
ตรงนี้คือตรงไหนครับ
ตรงนี้คือ กรมเจ้าท่าครับ ผมว่าเป็นโลที่ สวยเพราะว่าเห็นวิวแม่น้ำด้วยไปเฮ้ยไป อ๋อเขาสัมภาษณ์อยู่ หนึ่งสองสาม ผมว่าวันนี้ก็กล้องฟิล์ม คอนแทคที่มาใช้กับกล้องดิจิตอล Y ทู เค ครับ ผมว่าให้อารมณ์ค่อนข้างต่างกันนะผมว่าความต่างของกล้องฟิล์มกับดิจิตอลสองตัวนี้ฟิล์มยังให้อารมณ์เหมือน ยิ่งกว่า Y ทู เค ครับเพราะว่า Dynamic Range ของฟิล์มค่อนข้างแตกต่าง ในฟิล์มมันคือมันจบในตัวเลย ไม่ต้องมานั่งปรับอะไรแล้ว
อืม
แต่กล้องดิจิตอลตัวนี้ผมมองว่า <coughs> ก็ตามราคาเนอะห้าร้อยพันหนึ่งสองพัน สุดท้ายเราก็ยังต้องไป ปรับสีในคอมหรือว่าใน ในฟิลเตอร์ของที่เรามีกันในโทรศัพท์
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมีแถมลูกกลางคืนใช่ไหม
อ๋อใช่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายน้องต่อผมเหนื่อยแล้วผมไม่อยากมานั่งรีวิวแล้ว ขอไปทำงานโฟกัสงานที่รู้สึกว่าเต็มที่ดีกว่าถ้าดูรูปขึ้นไปแล้วก็ลองตัดสินใจกันดูว่า เราชอบถ่ายฟิล์มหรือดิจิตอลครับแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับช่อง Cutjung นะทุกคนดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็วันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
งานใหญ่ น่าเกลียดนะเอาจริง
เออพี่ก็ว่าทุเรศ
อืม แต่ก็ท ทำออกออกช่องด้วยนะ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว